สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเซกินิตยานิวงศากับรายการ Living in Hua Hin ที่ไหนดีที่ไหนเด็ด ในทำเลหัวหิน ชะอำ Khao tao และปราณบุรี เราจะไปรีวิวให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โครงการคาซ่าคอลิน่าหัวหินค่ะ โครงการบ้านสไตล์ไทย Tropical Modern นะคะ โครงการนี้ถือได้ว่าเป็นโครงการต้นๆเลยค่ะ ที่นำเอาสายไฟฟ้าลงใต้ดินค่ะ ซึ่งได้รับความนิยมมากเลยนะคะ ในทำเลต่างประเทศนะคะ แต่ว่าในทำเลหัวหินเนี่ยยังไม่ค่อยได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ เนื่องจากว่ามีค่าใช้จ่ายในการทำเนี่ยค่อนข้างสูงเลยค่ะ พูดขนาดนี้แล้วก็อยากไปชมโครงการแล้วล่ะค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ คุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะมาเยี่ยมชมโครงการนะคะ ก็มาตามแผนที่นี้ได้เลยค่ะ
โครงการบ้านคาซ่าคอลลิน่าหัวหิน คุณผู้ชมสามารถเข้าได้จากซอยหัวหิน 58 พอถึงไฟแดงให้ขับตรงมาเรื่อยๆค่ะ ถึงแยกหน้าวัดเขาอิติสุขโตให้เลี้ยวขวา เราจะผ่านโรงเรียนเอกชนที่ชื่อดาวินชี ให้ขับตรงมาอีกประมาณ 2 กิโล จะเห็นป้ายโครงการอยู่ด้านขวามือค่ะ และทางโครงการนะคะยังใกล้ในส่วนของสวนน้ำ Black Mountain ส่วนใครที่ชอบตีกอล์ฟนะคะ ก็สามารถตีกอล์ฟได้ที่สนามกอล์ฟ Black Mountain ได้เลยค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมดูสิคะ ขนาดแค่ไม่มีสายไฟฟ้าบนดินนะคะ ยังรู้สึกว่าแบบมองวิวได้เต็มตาขนาดนี้ แล้วแบบภายในบ้านตัวอย่างจะขนาดไหนคะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ครับ มีอะไรช่วยไหมครับ
ก็ว่าจะมาชมโครงการนี่แหละค่ะ
อ๋อ สวัสดีครับ คือแนะนำตัวก่อนผมชื่อปิงนะครับ
ค่ะ
เป็นฝ่ายขายของที่โครงการคาซาคอลิน่านี่ครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ ว้าว มีคนพาชมโครงการแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปชมกันเลยไหมคะ
ตามผมมาเลยครับ
โอเคค่ะ บ้านสวยมากเลยค่ะคุณปิง คุณปิงคะรบกวนช่วยเล่ารายละเอียดของโครงการให้ฟังหน่อยสิคะ
อ๋อได้เลยครับ อยากจะบอกก่อนว่าโครงการเราชื่อว่าโครงการคาซาคอลิน่าหัวหินนะครับ
ค่ะ
โดยเนื้อที่โดยรวมของโครงการครับมีทั้งหมด 11 ไร่
อืม
มียูนิตทั้งหมด 30 ยูนิตครับ
ค่ะ
แล้วโครงการเราอยู่ในพื้นที่ของเขาเรียกว่าหนองเหียงครับแถวนี้ แล้วจุดเด่นของที่นี่อีกอย่างนะครับ เขาจะมีสนามกอล์ฟที่เรียกได้เลยว่าเป็นขึ้นชื่อ เขาชื่อว่าสนามกอล์ฟแบล็กเมลเทน
อ๋อ อยู่ใกล้นี้เหรอคะ
อยู่ใกล้เราครับห่างไปไม่เกินประมาณ 5 กิโลเมตร
อืม
เพราะว่าโครงการเรานะครับตั้งอยู่ตรงบริเวณเชิงเขา
อืม
มันทำให้มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามครับเราก็ไม่ต้องการให้มีสายไฟมาบังตา
อืม นี่เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นที่จะขับเลี้ยวเข้ามาในวันนี้เลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ชาวต่างชาติที่เขามาซื้อโครงการเราเยอะมากเลยนะครับ เพราะอีกอย่างหนึ่งเพราะด้วยเรื่องนี้ครับ มันทำให้รู้สึกเหมือนอยู่ต่างประเทศ และทางขวามือนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าศาลาพักผ่อนหย่อนใจของโครงการเลยก็ว่าได้ที่จะมีสระขนาดใหญ่สามารถมานั่ง
ค่ะ อ๋อ
ให้อาหารปลาแล้วก็มีสวนหย่อมขนาดเล็กสามารถมาเดินเล่นสูดอากาศหายใจได้ครับตรงนี้
อืม โอ้ยชอบลานตรงนี้มากเลยค่ะ
เปรียบเสมือน
เอาไว้เล่นเปตอง
เปตองมันน่าจะเป็นดินนะครับ
<laughs> แต่เราจะเล่นบนหญ้าค่ะ
ตรงนี้น่าจะเอาไว้แบบลองพัดกอล์ฟ ขนาดเล็ก
อ๋อซ้อมตีกอล์ฟขนาดเล็กเพราะว่าใกล้สนามกอล์ฟใช่ไหมคะ
ได้ฮะ ใช่
อ๋อ
ถามถึงส่วนกลางของเรานะครับที่เราดูแลอยู่ก็จะมีเป็นรปภ.
ค่ะ อืม
ไว้คอยรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงกันเลย
ค่ะ
แล้วในอนาคตนะครับตรงสำนักงานขายที่พี่เจอผมครั้งแรกเนี่ยครับเขาก็จะมีโอกาสพัฒนาทำเป็นส่วนกลางทำเป็นสระว่ายน้ำทำเป็นสถานที่ออกกำลังกายให้กับตัวโครงการด้วย
อ๋อ เรียกว่าได้ครบแบบอยู่บ้านทั้งวันเนี่ยออกไปข้างนอกเนี่ยไม่จำเป็นเลย
ใช่ครับอยู่ในโครงการนี้ก็แบบเหมือนมาพักผ่อนตลอดไปแล้ว ลูกค้าหลายท่านก็ซื้อไว้เอาไว้เป็นแบบสถานที่พักผ่อนเวลากลับมาจาก อยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างประเทศแล้วก็ต้องการมาพักผ่อนที่หัวหินอย่างเงี้ยครับก็จะมาเลือกที่นี่เพราะว่าการเดินทางจากโครงการเราไปที่ตลาดหรือว่าไปชายหาดหัวหินเนี่ยก็ไม่ไกลเลย
อืม อ๋อ
ถ้าเกิดลองเช็คจาก Google Map นะครับจะเห็นว่าโครงการเราอยู่ห่างจากตลาดนัดโต้รุ่ง
อ๋อ
ตลาดนัดฉัตรชัยเพียงแค่6 กิโลเมตรเท่านั้น
อ๋อไม่ไกลนะ
แล้วก็อยู่ห่างจากชายหาดหัวหินนะครับอยู่แค่ประมาณ7 กิโลครับ
อืม
ซึ่งจะใกล้มากๆ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านแบบ A5 ครับ
อ๋อหลังนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับซึ่งพอดูเข้าไปแล้วเนี่ยบ้านแบบ A5 ของเรามีเนื้อที่ทั้งหมด115 ตารางวา
ค่ะ
แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอย290 ตารางเมตรครับ
อืม
ซึ่งพอมองไปครับการวางตัวบ้านเราจะวางเป็นรูปตัว L
อ๋อ
แล้วก็มีการวาง ตัวจั่วการออกแบบตัวหลังคาเนี่ยเราได้แรงบันดาลใจมาจากในยุครัชกาลที่ 5 ซึ่งบ้านหลังนี้เรียกได้ว่าเป็นการออกแบบสไตล์ไทยร่วมสมัยก็ได้ซึ่งเป็นการเอาความคลาสสิกในสมัยก่อนมาประยุกต์กับความโมเดิร์นในสมัยนี้ครับ
ดีไซน์ที่เก๋มากเลย
ใช่ครับพอเข้ามาจากประตูรั้วนะครับสิ่งที่เห็นอย่างแรกก็เลยเป็นห้องเก็บของซึ่งในห้องเก็บของนี้ครับจะแบ่งเป็นตัวปั๊มน้ำแล้วก็มีห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำแยกออกจากข้างในตัวบ้านซึ่งบางทีเราพาเพื่อนพาญาติมาเล่นในสระว่ายน้ำของเราครับเราอาจจะไม่ต้องการให้เข้าไปตัวเปียกภายในบ้าน
ค่ะ
แล้วก็สามารถมาใช้ห้องน้ำตัวข้างนอกได้เลยครับ
อ๋อค่ะ
แล้วตัวห้องเก็บของครับชั้น 2 เราได้ต่อเติมเป็นพื้นที่ใช้สอยเรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ลานอเนกประสงค์ก็ได้ แล้วจุดเด่นของมันนะครับก็คือการที่ทำอยู่บนชั้นลอยแล้วมันสามารถเห็นวิวรอบโครงการได้เลย
โหเรียกว่าเป็นจุดไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เลยไหมคะ
ใช่ครับแล้วตัวโครงการเราคือมันตั้งอยู่ตรงเนินเขาด้วยครับพอมองบนวิวข้างบนเข้าไปมันจะเห็นว่าเป็นวิวภูเขา
ค่ะ อ๋อ วิวภูเขาอย่างนี้เลย
วิวต้นไม้ดอกไม้ครับรู้สึกสวยงามและสบายใจสบายตาครับ
อ๋อคุณปิงคะแล้วอย่างนี้เนี่ยโครงการตั้งอยู่บนเชิงเขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบน้ำบ้างไหมคะสาธารณูปโภคอย่างเงี้ย
ครับ ตัวเรื่องระบบน้ำเราไม่เคยมีปัญหานะครับ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดบางทีลูกค้าบางท่านอาจจะยังกลัวแต่ผมบอกก่อนดีกว่าว่าตัวน้ำประปาของเราครับเราต่อท่อมาจากเขื่อนปราณบุรีเลย
อืม
เราไม่ได้ใช้น้ำประปาในหัวหินนะครับ
ค่ะ
แล้วตัวน้ำประปาของเราถ้าเกิดเรากลัวจริงๆว่ามันจะน้ำไม่ไหลเรามีแท้งน้ำไว้รองรับให้ครับ ซึ่งแท้งน้ำเนี่ยสามารถรองรับการน้ำไม่ไหลได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับ
อ๋อ โอ้จริงเหรอเนี่ยดีมากเลยเพราะว่าโครงการในหัวหินเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเจอปัญหาในเรื่องน้ำก็เลยต้องสอบถามคุณปิงไว้ก่อน
ครับ ใช่ครับ ครับไม่ต้องห่วงเราทางโครงการได้เห็นถึงจุดปัญหาตรงนี้แล้วเราได้หาทางแก้ไขไว้แล้วแล้วถ้าเกิด2ทางนี้ยังทำให้ลูกค้าไม่สบายยังแบบไม่รู้สึกสบายใจพอ เราก็ยังมีรถไว้คอยไปรับน้ำจากเขื่อนปราณนะครับมาคอยสแปร์ให้กับตามโครงการด้วย
อ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปชมข้างในบ้านกันก่อนเลยไหมคะ
เชิญไปชมดีกว่าครับ
โอเคค่ะ
พอเราเดินขึ้นบันไดไปนะครับก่อนที่จะเข้าตัวบ้าน
ค่ะ ค่ะ
อยากให้มองมาทางขวาของผมสักนิดหนึ่งว่า มันมีสระว่ายน้ำ
อ๋อมุมนี้เลย
ใช่ ซึ่งสระว่ายน้ำของเรามีขนาด3 คูณ 10 เมตรครับ
ค่ะ ว้าวคุณพี่สระกว้าง
ใช่ซึ่งการวางตัวสระเนี่ยเราจะวางเป็น slope จากตื้นมาลึก แล้วก็ยังมีที่ไว้สำหรับอาบน้ำสำหรับคนที่มาเล่นน้ำด้วยครับ
มุมนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้ว space ระหว่างตัวบ้านกับสระเนี่ยเรายังมีเนื้อที่พอไว้สำหรับวางโต๊ะวางเก้าอี้ไว้สามารถจัดปาร์ตี้การ พาญาติสนิทมิตรสหายมาทำการสังสรรค์ได้
ค่ะ ได้เลยนะคะในส่วนพื้นที่ตรงนี้
เรียกได้ว่าตัวโครงการเรานะครับใช้พื้นที่ใช้สอยของบ้านแต่ละหลังนะได้อย่างคุ้มและสุดยอดจริงครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเชิญไปชมข้างในกันดีกว่าข้างนอกเรายังรู้สึกดีขนาดนี้ข้างในจะว้าวแน่นอนฮะ
เดี๋ยวตามมาชมกันเลยค่ะ
นี่ครับพอเข้ามาในตัวพื้นที่ข้างในบ้านจะเห็นว่าเปิดประตูเข้ามาจะเห็นสิ่งแรกเลยคือเขาเรียกว่าโต๊ะทานข้าว
ค่ะ มุมนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วซ้ายมือของเราก็จะเป็นส่วนของครัว
อืม
ขวามือก็จะเป็นส่วนของห้องรับแขกแต่เดี๋ยวตรงห้องรับแขกค่อยคุยกันนะฮะในส่วนต่อไปที่ปิงกำลังจะพามาโชว์นะครับเขาเรียกว่าเป็นส่วนครัวของตัวบ้านเรา
ค่ะ ค่ะ ไม่ต้องพูดก็รู้เลยนะคะ
ใช่ครับเพราะหลังจากเปิดประตูเข้ามาแล้วหลังจากเห็นโต๊ะอาหารแล้วนะ
ค่ะ
พอเห็นโต๊ะอาหารก็ต้องเห็นครัวนะครับผม
อ่า
ซึ่งครัวของตัวแม่ผมถือตะหลิวมาเป็นเหมือนไมโครโฟนเลยดูน่ารักดีจัง
ค่ะ
ครัวของบ้านแบบ A5 ของเรานะครับ จะทำเป็นครัวรูปตัว U ซึ่งข้อดีของครัวรูปตัว U นะครับ ก็คือสามารถจัดสรรวางอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า หรืออุปกรณ์ในการทำครัวได้มาก
ครัวใหญ่มากเลยนะคะ
ครัวใหญ่มากครับ ซึ่งประกอบไปด้วยนะครับ ก็จะมีซิงค์สำหรับล้างจาน
มีซิงค์ให้ด้วย
มีซิงค์ให้ด้วยครับ แล้วก็เป็นที่วางไมโครเวฟ ที่วางเครื่องล้างจานนะครับ
มุมนี้เขาให้วางอะไรคะ
มุมนี้เป็นบล็อกไว้สำหรับวางเครื่องซักผ้า
อ๋อ
ถ้าเกิดมองลอดเข้าไปก็จะเห็นว่าเราต่อท่อน้ำออกมาด้วยครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีปลั๊กไฟข้างล่างไว้ให้ด้วย และลืมบอกตอนแรกครับ ตรงนี้ของเราเขาเรียกว่า island นะครับ ไว้สำหรับวางเป็นจุดพักอาหาร
อ๋อ อ๋อ
อย่างเช่น จะล้างจานตรงนี้ เราต้องวางไว้นี่ก่อน ถ้าเกิดกระจุกไว้ตรงนี้หมด เดี๋ยวมันจะเยอะแยะจุกจิกเกินไป
อ๋อ
ครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นจุดที่ผมชอบที่สุดเขาเรียกว่าจุดทำอาหาร
นะมุมนี้พ่อครัวหัวป่าเลยเหรอคะ
เป็นการโชว์ฝีมือกันเลยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเรามีเตาไว้ทั้งหมด 3 หัว ซึ่งเป็นหัวอินฟราเรด1หัวครับ เป็นหัวขนาดเล็ก แล้วข้างล่างลงมาก็เรียกว่าเป็นเตาอบครับผม เอานี้เก็บดีกว่า
<laughs> ค่ะ
ข้างบนนะครับของตัวทำอาหารก็จะเห็นว่า ตัวส่วนครัวเราครับ เราไม่ได้ทำห้องกั้นแยกออกจากตัวห้องรับแขก
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดกลัวมีกลิ่นเราก็คือมีฮูดไว้สำหรับดูดควันดูดกลิ่นออกไปครับ
แล้วถ้ากรณีเป็นแฟนชาวต่างชาติแล้วคนไทยอย่างเงี้ยผู้หญิงไทยอยากตำส้มตำอย่างเงี้ยต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับ ถ้าเกิดเป็นส้มตำหรืออาหารที่เป็นบวกเครื่องแกงกลิ่นแรงๆอย่างเงี้ยครับ
อ่า
พวกแกงกะหรี่พวกผัดพริกแกงเงี้ยครับฮูดอาจจะกำจัดกลิ่นและควันได้ไม่หมด
อืม
แล้วก็ยังมี พื้นที่ข้างนอกตัวบ้านที่ติดกับครัวครับ เป็น
อ๋อ
พื้นที่ที่มีเนื้อที่ใช้สอยมากพอสำหรับวางเตาวางครัวสำหรับทำอาหารไทยๆ
อ๋อ
ได้ด้วยครับ
อย่างนั้นได้ด้วย
ถัดมานะครับก็จะเป็นล็อกวางตู้เย็นครับ ซึ่งตู้เย็นที่ทางโครงการให้มาจะเป็นตู้เย็นขนาด 9 คิว ถ้าเกิดคิดว่า 9 คิวเนี้ยมันยังเล็กไปสำหรับ
อืมจริงถ้าเหมือนกรณีบ้านหลังค่อนข้างใหญ่
ตัวบ้าน ถ้าเกิดอยู่แบบหลายครอบครัวอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่
จะเห็นว่าเนื้อที่นะครับ ตัวเคาน์เตอร์กับตู้เย็นอ่ะมันยังเหลือเนื้อที่เหลือไว้อยู่ สามารถซื้อตู้เย็นขนาด
อ๋อ
12 คิวอย่างเงี้ยมาตั้งได้เลย
โอเคค่ะ
ใช่ครับ ถัดมาเรียกว่าเป็นบาร์ครับ บาร์สำหรับทำอาหารวางเครื่องดื่ม
อืม
จุกจิกเล็ก ๆ ได้หมดเลยครับ
โอ้มุมนี้ชอบมากเลยนะคะดีไซน์ได้เก๋มาก
เป็นบาร์อเนกประสงค์ครับ ซึ่งถ้าเกิดสังเกตดีตัวโครงการบ้านเราจะออกแบบเขาเรียกว่าตกแต่งภายในเนี่ยฮะจะเป็นออกแนวไทยร่วมสมัย เป็นแบบไทย
อืม
modern modern นิดนึง
ของที่เขาแบบประดับในกิ๊บเก๋มากเลยนะ
ใช่ครับ จะมีแบบความเป็นไทยแซมเข้ามา
อ่า
ซึ่งอย่างเงี้ยฝรั่งชาวต่างชาติเขาจะชอบครับ นี่ครับแล้วต่อไปที่จะปิงพาไปดูก็จะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่นครับ
ค่ะ
แต่ระหว่างทางเดินผ่านไปห้องนั่งเล่นเนี่ย
อ๋อ
เราจะผ่านเป็นโต๊ะทานข้าวโต๊ะทานข้าวเรานั่งได้ถึง8คนเลยนะครับ
ถ้ามุมนี้สมมติว่าครอบครัวไม่ใหญ่มากเราสามารถเปลี่ยนได้ไหมคะแบบว่าจัดขนาดลดลงอย่างเงี้ย
ลดขนาดลงได้ครับเพราะว่าอันนี้มันก็แต่ขนาดที่ให้อยู่มันก็ไม่ใช่ขนาดที่ใหญ่เกินไปด้วย 4-5 คนเนี่ยกำลังดีเลย
ค่ะ
แล้วก็มันเห็นทั้งวิวของสวนข้างบ้านแล้วหน้าบ้านก็เห็นเป็นวิวสระว่ายน้ำด้วย
ค่ะ
ถือว่าเป็นมุมโต๊ะทานข้าวที่ลงตัวทีเดียวเลย
อ๋อแล้วทางโครงการให้มาด้วยไหมคะอย่างเงี้ย
ทางโครงการให้มาด้วยครับในส่วนของโต๊ะทานข้าวนี้ครับถ้าเกิดซื้อบ้าน A5 หลังนี้ครับให้เลยฮะ
อ๋อ ดีเลยค่ะ นี่มันถึงมุมนี้โซฟาขนาดใหญ่มาก
มุมนี้ก็จะเป็นโซฟาหนัง ที่ใช้โทนสี
นั่งรอเลยนะคะ
รองรับกับพวกสีของครัวสีของฝุ่นต่างๆเราจะใช้เป็นแบบโทนออกน้ำตาลนะครับ
ค่ะ
มันจะทำให้ดูมีความเป็นแบบ ผู้ดีแบบดูมีรสนิยมมากๆเลยฮะ
ค่ะ คุณปิงคะถ้าสมมติว่าเฟอร์นิเจอร์พวกนี้เนี่ยทางเราทางสมมติว่าคุณผู้ชมเนี่ยที่ดูอยู่ชอบสนใจอย่างเงี้ยทางโครงการเนี่ยสามารถจัดให้ได้ไหมคะ
ครับ สามารถจัดให้ได้เลยครับเพราะเรามีสถาปนิกของโครงการเราเฉพาะอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็สามารถแจ้งกับทางเราได้เราจะให้สถาปนิกเนี่ยออกแบบแล้วก็หา ราคาของเฟอร์นิเจอร์ที่เขาเรียกว่าราคาถูกแน่นอนครับ
โอ้พูดขนาดนี้ แบบบริการหลังการขายดีเยี่ยมเลยนะคะอย่างเงี้ย
ใช่ครับผม
เดี๋ยวอยากมาชมห้องนอนกันบ้างแล้วค่ะคุณปิง
จะช้าอยู่ใหญ่ เราไปชมกันเลยครับ
ค่ะ
ทาดาแล้วนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นห้องนอนห้องที่1ของตัวบ้านของเราซึ่งห้องนอนนี้จะมีขนาดเล็กที่สุดนะครับ
เล็กที่สุดแล้วเหรอ
แต่ขนาดเล็กที่สุดเรายังให้ความรู้สึกเขาเรียกว่าปลอดโปร่งแล้วก็มี การดีไซน์ที่ฮารุฮารามากเลยฮะ
เรียกสถาปนิกค่อนข้างออกแบบได้ลงตัวมากนะคะ
เราจะเน้นเป็นสีโทนเข้มครับ
อ๋อ
ใช่เข้ามาแล้วรู้สึกอยากนอนตลอดเวลา
ฟินมากค่ะแต่ก็ไม่ดูมืดนะนี่มีช่องกระจกด้วยแบบแสงเข้ามา
ครับ
ฟินอะ ได้อารมณ์สวยไปด้วย
พอ มองมาอีกมุมนี้ครับ
ค่ะ
ที่เขาเรียกว่าเราเป็นจุดขายเลยก็คือตู้เสื้อผ้าที่มีขนาดใหญ่มาก
อ๋อ
เหนือตู้เสื้อผ้าไปก็จะเป็นแอร์แล้วไฟของเราที่ใช้ก็จะเป็นไฟแบบไฟดาวไลท์
อ๋อ
สามารถปรับ mood ปรับโทนให้ความรู้สึกได้หลากหลาย
อารมณ์แบบสไตล์รีสอร์ทมากเลยค่ะคุณผู้ชม
ถ้าเกิดซื้อบ้านที่นี่ของเรานะฮะ
ค่ะ
เหมือนคุณไม่ได้อยู่บ้านอ่ะเหมือนคุณอยู่รีสอร์ทอยู่โรงแรมระดับ5ดาวอยู่ตลอดเวลาเลย
ค่ะ
ยิ่งเข้ามาในส่วนของห้องน้ำนะครับห้องน้ำของเราก็จะมีช่องระบายอากาศให้ด้วยมันไม่ให้ความรู้สึกอึดอัดจนเกินไปยังมีแสงเข้ามาแล้วก็จะเป็นกั้นโซนเปียกแล้วก็โซนแห้ง วัสดุที่ใช้ก็เป็นวัสดุพรีเมียมอย่างดีทุกอย่างเลยครับ เป็นการแล้วการฉาบกระเบื้องของเราก็เป็นกระเบื้อง ยาวถึงเพดานของห้องน้ำด้วยเลย
ใส่ใจทุกรายละเอียดเลยนะ
เราใส่ใจทุกรายละเอียดมากครับ อยากให้ลูกค้ารู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่บ้าน บ้านที่ยิ่งกว่าบ้านครับต้องคาซ่าคอลิน่า ใส่อีกห้องหนึ่งเลยครับ
โอเค
แล้วระหว่างทางเดินไปที่ห้องนอนที่2ห้องนอนสุดท้ายนะครับก็จะเห็นว่าเรามีการจัดประดับตกแต่งต้นไม้การวางภาพ
ใช่สังเกตได้เลยว่าแสงเข้ามาอย่างเต็มที่มากเลยนะคะคุณผู้ชมดูดิต้นไม้ไม่ตายค่ะ
แล้วก็มีช่องให้แสงเข้ามาด้วยเพิ่มความสว่างภายในตัวบ้าน และทางเดินรู้สึกแบบเหมือนเดินอยู่ในห้องโถงทางเข้าโรงแรมอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ
ค่ะ
แล้วห้องนอนต่อไปครับเป็นห้องนอน แบบที่2ซึ่งห้องนอนนี้เราจะใช้โทนสีที่ดูสว่างกว่าห้องนอนแรก
ค่ะเหมาะกับแบบผู้ชายหรือผู้หญิงคะโทนสีที่เขาจัดไว้ให้เนี่ย
อันนี้จะเหมาะกับผู้หญิงคุณสุภาพสตรีครับ
สุภาพสตรี
ใช่จะเป็นห้องนอนออกหวานๆแต่ไม่ได้หวานจนเกินไปเขาเรียกว่าหวานแบบผู้ดีอันนี้
ค่ะ จัดแบบเฟอร์นิเจอร์ให้ค่อนข้างเต็มเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับแล้วตู้ก็เป็นตู้ขนาดใหญ่เหมือนกับห้องนอนแรกเลยครับ แล้วข้างในนะครับก็จะเป็นห้องอาบน้ำที่มีการดีไซน์ทุกอย่างได้ลงตัวแล้วก็เพิ่มขึ้นมานั่นคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นหลังคากระจก
ค่ะ
ใช่ครับให้ความรู้สึกเหมือน เราอาบท่ามกลาง ห้องที่มันแบบปลอดโปร่งฮะเหมือนไม่ได้มีหลังคาเพราะแสงมันจะเข้าหนักมากตรงนี้
อ๋อ อ๋อใช่ไม่ต้องเปิดไฟในห้องน้ำเลย
ก็สว่างมากแล้วครับ
แสงเข้ามาแบบเต็มที่โหดึงแบบธรรมชาติเข้ามาใช้ด้วย
แล้วมาถึงห้องสุดท้ายนะครับเป็นห้อง Master Bedroom บอกแล้วว่าเข้ามาต้องพูดว่า
ว้าวเลยค่ะคุณปี ห้องใหญ่มาก
ผมนึกว่าจะว้าวหนักกว่านี้
ไม่คือแบบห้องใหญ่มากคือแบบตะลึงอยู่ไงคะตะลึงอยู่
ครับ คือห้องนี้เรียกได้ว่าเป็นห้องที่ผมอยากมานอนทุกวัน
โอ้ feeling ได้มากค่ะ
เพราะด้วยเนื้อที่ที่ห้องมันกว้างขวางขนาดนี้ครับ สามารถวางเตียงที่ใหญ่กว่าเตียง6ฟุตก็ยังได้เป็น10ฟุตไปเลย
โอ้โหเอาแบบถ้างั้นเตียงทั้งหมดเลยไหมคะ
<laughs> เพราะตัวเฟอร์นิเจอร์นะครับที่เขามาวางมันก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่สีแล้วก็ตัวดีไซน์เนี่ยลงตัวกับตัวห้อง
มุมโต๊ะอะไรนะโต๊ะ
เป็นตัวเครื่องแป้งครับ
โต๊ะเครื่องแป้งเหมาะกับดิฉันมากเลยค่ะ
เหมาะใช่ไหมครับ
เหมาะมาก
ซื้อไหมครับซื้อเลยไหมครับเดี๋ยวผมแจ้งกับทางเจ้าของโครงการเลยว่าห้องนี้จองแล้ว
มีราคาพิเศษให้ได้ไหมคะ
<laughs> ตัวเครื่องแป้งนะครับจากพอมองข้างบนก็จะเป็นโคมไฟแล้วเราเป็นการดีไซน์ออกแบบแบบให้มันดูคลาสสิกแล้วก็ลงตัวครับ
อ๋อ นี่ มุมนี้ตู้เสื้อผ้าค่ะ
ก็จะเป็นขนาดใหญ่เหมือนห้องที่1ห้องที่2เลยแล้วความเท่อย่างของห้องนอนเรานะครับนั่นก็คือตัว ภาพวาดต้นกล้วยผมชอบมากอันเนี้ย เป็นต้นกล้วยแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะหัวปีใช่ไหม
มีหวีแล้วมีหัวปลี
ตื่นนอนมาแบบ สุดยอดอะ คิดได้ไงอะ
อ๋อมันมียอดหัวปลีใช่ไหมคะมันก็เลยสุดยอด
ใช่ครับรู้สึกว่าตื่นมาแบบหัวปีจะตกใส่หัวตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
มาดูมุมห้องน้ำกันบ้างชอบจัง
ห้องน้ำของเราก็จะเป็น อ่างอาบน้ำ
ดูนี่ค่ะคุณผู้ชม
เชิญเข้าไปดูได้เลยนะครับ
ค่ะ
แยกโซนเปียกโซนแห้งแล้วก็ ทำให้เรารู้สึกว่า ไม่อยากออกจากห้องน้ำครับเปลี่ยนห้องน้ำเป็นห้องนอนเลยอะไรอย่างนี้ นี่มีเครื่องระบบน้ำวนด้วย แล้วก็ติดแล้วนี่นะ
อ๋อ
สุดยอดอ่ะ
ได้อารมณ์มาแบบไม่ต้องเปิดไฟเลยนะคะนี่มีช่องแสงแล้วรู้สึกแบบโล่งมากอะ
ใช่ฮะ
ห้องน้ำมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ทำไมมันรู้สึกแบบโล่งอะรู้สึกแบบมันโล่งแบบว่าสบายตามากเลย
เพราะว่าเราเปิดช่องระบายอากาศเนี่ยครับเรามีช่องระบายอากาศแล้วก็มีช่องระบายอากาศข้างบนอีก เป็นหลังคากระจกนะฮะมันเลยทำให้ห้องรู้สึกดูโปร่งแล้วก็ดูหายใจสดชื่น ห้องน้ำเราเลยไม่ทึบครับ
อืมค่ะ
การดีไซน์ออกแบบสีอะไรเงี้ยก็เป็นสีที่มันทำให้รู้สึกสบายตา
เซกิมีคำถามค่ะคุณปิง
ครับ
สมมติว่าถ้าเซกิเนี่ยอยากได้แบบห้อง master bed อย่างนี้นะคือดีไซน์เซกิชอบแล้วล่ะแต่ว่าถ้าอยากได้แบบสามารถที่จะเดินออกไปสระว่ายน้ำได้อย่างเงี้ย
ฮะ ครับ
คุณปิงสามารถจัดให้ได้ไหมอ่ะ
ซึ่งตอนที่พี่เฟกิเข้ามาโครงการจะเห็นว่าเราจะมี ที่ดินที่เราแบ่งแปลงไว้อยู่ซึ่งสามารถให้ลูกค้าเนี่ยสามารถมาดูบ้านตัวอย่างเราเนี้ยแล้วก็มาบอกเราได้ว่าต้องการสร้างตามนี้เลย
อ๋อ อืม
แล้วก็แจ้งเราเลยก็ได้ว่าอยากให้ห้อง Master Bedroom อ่ะมีประตู Connect ออกไปที่สระว่ายน้ำได้ครับอยากจะทำประตู
อ๋อคือมุมนี้เหรอคะมุมนี้เลย
Connect ขึ้นมาอยากจะให้เป็นสไลเดอร์พุ่งออกไปเลยเงี้ยก็แจ้งกับทางเราได้
ใช
เดี๋ยวเราจะจัดให้กับลูกค้าที่ต้องการเลยครับ
่ เยี่ยมมากเลย โอ้สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณปิงมากเลยนะคะที่มาพาเรามารีวิวในบ้าน
ครับ
A5 หลังนี้นะคะขอบคุณ
แล้วพี่เฟกิอยากซื้อยังฮะ
เดี๋ยวไว้คุยกันหลังไมค์ ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณปิง
ครับสวัสดีครับ และสำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่เห็นแล้วถูกใจนะครับก็
ค่ะ อ๋อครับ
ถ้าเกิดไม่กล้าที่ติดต่อมาทางปิงก็แจ้งแอบแจ้งพี่เฟกิมาเลยก็ได้
ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะมีราคาพิเศษให้
โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้เดินชมกันจนทั่วบ้านแล้วนะคะเราก็สัมผัสได้ถึงโครงการที่ติดกับธรรมชาติแล้วก็ภายในบ้านนะคะยังมีช่องแสงขนาดเยอะก็คือหน้าต่างจำนวนมากภายในบ้านนั่นเองสามารถที่จะเปิดรับลมธรรมชาติเข้ามาภายในบ้านได้อย่างเต็มที่กันเลยค่ะแต่ถ้าเป็นชาวต่างชาตินะคะคงไม่พลาดมุมหน้าบ้านแน่นอนเพราะว่าติดกับสระว่ายน้ำแล้วก็มีมุมให้นอนอาบแดดได้ด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับโครงการคาซ่าคอลิน่าหัวหินที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สำหรับครั้งหน้านะคะเราจะไปรีวิวโครงการไหนนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะคะหรือคุณผู้ชมนะคะท่านใดที่อยากให้เราไปรีวิวโครงการไหนให้ดูก็คอมเมนต์กันได้ที่ Facebook หรือ เว็บไซต์ Living หัวหินค่ะเราจะไปรีวิวให้ถึงที่เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นที่หัวหินชะอำปราณบุรีและ Khao tao ค่ะวันนี้นะคะดิฉันเซกินิตยานิวงศาต้องจากคุณผู้ชมกันไปแล้วค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ